สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋าเจอกับเจี๊ยบอีกแล้ว วันนี้เรามีอะไรเด็ดๆดีๆมาฝากอันแน่วันนี้เจี๊ยบก็จะมาแนะนำหมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งตัวนี้เจี๊ยบเพิ่งหัดทำนะคะ แต่ว่ามันอร่อยมาก ตัวนี้ก็คือจะขายแค่10 บาทพี่ๆจ๋าดูเทียบกับมือเจี๊ยบ ตัวนี้ขายแค่10 บาท ไม้ใหญ่ไม้โตโอ้โหแบบไม่เอากำไร และเจี๊ยบก็จะมารีวิวให้พี่ๆดูกันว่า อันนี้สมพงษ์แอบชิมไปนิดนึง
ไหนไหนไหน
นี่สมพงษ์แอบชิมไปนิดนึง
มันคือหมูปิ้งอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นหมูปิ้งโบราณนะคะคนโบราณเท่านั้นที่จะรีวิวได้ แต่ก่อนรีวิวก็อยากจะบอกว่าอันนี้ก็จะมี2เวอร์ชัน เวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันแบบ เพิ่งเจอแฟนแบบเป็นแฟนกันยังไม่ได้เคยมีอะไรกันก็
อ่ะ
กินหมูปิ้งกับผู้ชาย
คำน้อยๆอย่างนั้นเหรอ โอ้อิ่มหมดเนาะ อือหือมันรู้รสชาติหรือเปล่าแบบนั้นน่ะ
อายผู้ชาย กินไปพูดไปไม่ได้
อืม
มารยาทแบบผู้ชายอยู่ตรงหน้าไง
อืม
ก็อร่อย
กระมิดกระเมียนมากเลยนะ
แบบอร่อยมากเลยค่ะ แบบว่ารสชาติกำลังดีนะคะ แล้วก็ หวานนิดนึงเค็มๆหน่อย แล้วก็โดยรวมคือหอมหอมกลิ่นกะทิ
มาเป็นหมูปิ้ง
หมูปิ้งโบราณ
ให้ดูขนาดหน่อยเป็นขนาดไหน
อันนี้ใหญ่ใหญ่ค่ะเนาะ อันนี้คือรีวิวแบบว่ากินกับแฟน ทีนี้รีวิวกินกับผัว
นะ
รีวิวกินกับผัว
สายบัวมันนี่เป็นแนว
ได้กันแล้วไง ได้กันแล้ว ได้กันแล้ว ซื้อหมูปิ้งกับผัว
เกือบเบิด ไม่ละ10 บาทเต็มคำมาเนี่ย
แบบ กูได้มึงแล้วกูทำอะไรก็ได้
อันนี้แค่ได้ผัวปีเดียวใช่ไหมเนี่ย
ปีเดียว
ถ้าเกิด2 ปีล่ะอยู่กัน2 ปีแล้ว
กูว่ากินไปตดไปอ่ะ กินไปตดไปทุกคน
โอ้ย
อย่าไปให้เกียรติเลยมันเยอะ
อ่ะฝากหน่อย
จริงๆฝากให้หน่อยฝากให้หน่อย
นี่เป็นหมูปิ้งโบราณนะครับเดี๋ยวให้ดู ขนาดก่อน เป็นขนาดใหญ่มากอ่ะขอฝ่ามือหน่อยเร็ว ใหญ่มากนะครับเห็นไหมครับทุกคนใหญ่นะครับเนื้อนุ่มมากเลยนะครับ เราจำหน่ายกันที่10 บาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับข้าวเหนียวในจกข้าวเหนียวมาให้ดูซิสักห่อ
หยุดไม่ได้อ่ะ หลุดหมดเป็นเงินทุกคน ข้าวเหนียว 5 บาท
มีข้าว ไหนข้าวเหนียว5 บาท เป็นห่ออ้วนๆขนาดนี้นะครับ
เราไม่ทำแบแบทุกคน
เราไม่อยากบีบมัน
เราไม่ทำแบแบ
ถ้าเกิดเราจะบีบมันมันจะไม่อร่อยนะครับเราจะคงความนิ่มไว้
มันจะใหญ่กว่านี้
มีความหอมความนิ่มไว้นะครับผม
ก็กินแล้วหยุดกินไม่ได้เลยแล้วก็ คงจะบอกแค่นี้แหละ รีวิวแค่นี้เนาะ
น้อยจังอ่ะ
มันอร่อย กินต่อก่อน
นี่ก็ ขายอยู่ข้างกันกับร้านปลาหมึกนะครับขายเหมือนเดิมขายทุกวันแต่เพิ่มเติมก็คืออันนี้สำหรับ ใครที่หาอาหาร หาของกินให้บุตรหลานนะครับก็คือมาแวะได้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ หมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะเด็กน้อยกินไม่ได้ อันนี้เด็กน้อยชอบแน่นอน นะครับ ฝากด้วยนะครับ เอา
ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ